สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ ยาวเป็นตาเบิ่งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตลกร่วมเนาะ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เงินหายนะครับ เกิดมีการลักเล็กขโมยน้อยของบุคคลใน วง องค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แต่ก็ไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นคนในหรือคนนอกนะครับ เพราะว่า ข้างหลังเวทีเนาะมันมีคนเยอะแยะไปหมดนะครับ มีทั้งคนนอกคนใน มาเพ่นพ่านนะครับ เราก็ไม่อาจ ระบุได้ว่าใครเป็นใครเนาะเป็นธรรมดานะครับ องค์กรใดก็ตามนะครับ เมื่อมีคนหมู่มากเข้ามาทำงานร่วมกันร้อยพ่อพันแม่ ลักษณะนิสัยต่างก็แตกต่างกันนะครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ แต่ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เหตุการณ์นี้ อย่าให้เป็นคนในเด็ดขาดนะครับ หวังว่าคงไม่เป็นคนในนะ มันจะทำให้เสียนะครับ เสียความมั่นใจ เชื่อมั่นในบุคลากรในองค์กรของตนเองนะครับ แต่ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งเนาะ เพราะว่ามันมีคนนอกเยอะแยะเลยนะครับที่เข้าไป ซึ่งทำให้ ยาวเป็นตาเบิง สูญเสียเงินทิปนะครับ ที่ได้รับมาจาก FC ด้านหน้าเวที นะครับ ในขณะที่ตัวเองขึ้นทำการแสดงก็ได้ทิปมาจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ให้มานะครับ FC ทุกท่าน สิ่งที่ไม่ควรเกิดนะครับ ไม่ควรให้เกิดขึ้นเลย แต่ว่าเรา ก็ไม่สามารถจะไปห้ามปราม หรือว่าไปเข้าใจบุคคลทั้งหมดได้นะครับ ถึงพฤติกรรมต่างๆ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ หวังว่าคงไม่ใช่คนในองค์กรเดียวกัน ที่ลักเล็กขโมยน้อย ขโมยเงิน ของยาวเป็นตาเบิงไปนะครับ หวังว่าไม่ใช่คนในองค์กรเนาะ คงเป็นคนนอกนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นกับตา ว่าเป็นใครใช่ไหม คนมันมากนะครับ สำหรับบุคลากรในองค์กรก็เหมือนกันนะครับ ต้องเห็นอกเห็นใจกัน จงจำไว้เลยนะครับ ว่าแต่ละคนนี่จากบ้านนอกมาเพื่อมีจุดประสงค์เดียวกันคือ มาทำงานหาเงิน ส่งทางบ้านนะครับ ช่วยเหลือพ่อแม่ที่บ้านนอกนะครับ อย่าใช้ ลักษณะนิสัยแบบนี้กับบุคลากรหรือคนในองค์กรเดียวกันเนาะ เห็นอกเห็นใจกันให้รักกันนะครับ หวังว่า จะไม่ใช่คนในองค์กรที่ขโมยเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนาะคนมันร้อยพ่อพันแม่เราก็ใช่จะรู้นิสัยที่แท้จริงของ ทุกคนได้นะครับมันร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกัน ใครดีใครไม่ดีนะครับเราไม่สามารถ รู้ได้ถี่ถ้วนเนาะแต่ก็หวังใจไปอย่างยิ่งนะครับสำหรับบุคลากรในองค์กรอย่าได้กระทำกันเลยนะครับหาเงินมากว่าจะได้ก็ลำบากนะครับลำบากจริงๆ แต่ก็โชคดีเนาะก็ถือว่าเป็นคราวเคราะห์ของยาวเป็นตาเบิงนะครับเงินหายไป หายเฉพาะแบงค์ร้อยนะครับแบงค์500และก็แบงค์20นี่เขาไม่ได้เอาไปนะครับ เขาคงไม่เห็นเนาะคงจะรุกลี้ลุกลนรีบเอาแล้วก็รีบเอาไปนะครับหยิบได้แบงค์ร้อยไปนะครับ ถือว่าฟาดเคราะห์เนาะโชคดี ที่ยาวไปดาเบิงนะครับขึ้นเวทีนะไปทำการแสดงอีกครั้งหนึ่งก็ได้ทิปจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีนะเป็นพันเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะเราไปอ่านคอมเมนต์ของบรรดา FC ต่างๆที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจยาวไปตาเบิงกันนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าสงสารน้องค่ะกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทต้องทำงาน แลก คนที่ขโมยก็ไม่รู้จักคิดไม่รู้จักทำมาหากินด้วยลำแข้งของตนเองเป็นกำลังใจให้น้องๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้กำลังใจ พี่ยาวเป็นตาเบิ่งนะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบาปหนาคักลักเงินคน กำลังใจพี่ยาวครับนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามาลัยพวงแรกของพี่ยาวก็อีล่าเป็นคนมอบให้เป็นมาลัยหมานพี่ยาวเอาไปฝากแม่ที่บ้านนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้องยาวกับน้องเงาะเก่งมากไม่เลือกงานบอสโจมอบหมายอะไร ให้ก็ทำหมดคิดดีทำดีสิ่งดีๆตามมาดังคำที่บอสโจกล่าวไว้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนที่เอาน่าจะเป็นคนกันเองนี่แหละ ถ้าหากเป็นคนนอกมันคงยกไปทั้งหมดนี่ก็จริงนะครับน่าจะ เขาท่าเนาะคอมเมนต์นี้เนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคิดว่าคนวงในนะอย่าขโมยของกันเลยแต่ละคนก็ลำบาก หากว่าจะได้แต่ละบาทสงสารกันและกันเถอะนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ากำหนักรับเงินคนไม่ปกติแบบนี้ไม่รู้บาปบุญคุณโทษเลยนะสาธุสาธุมือหักมืองอเห็นทันตาด้วยเถิดนะครับอันนี้ FC ทางนี้แช่งเลยนะครับการลักเล็กขโมยน้อยของกันและกันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับโดยเฉพาะเรามาจากบ้านนอกมุ่งหมายมาทำงานหาเงินหาทองส่งให้พ่อให้แม่นี่นะครับไม่สมควรที่จะมาขโมยของกันเนาะ แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอาจจะเป็นคนนอกก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นกับตาไงใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้สิ่งไม่ดีผ่านไปนะครับคุณยาวรับแต่สิ่งดีๆสุขกายสุขใจเจริญกายเจริญใจ เจริญทรัพย์นะครับแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าผมแนะนำเลยตอนผมมาทำงานกรุงเทพเราดูแลเงินไม่เป็น ปลอดภัยที่สุดก็คือฝากผู้จัดการหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้อยากใช้ค่อยไปเบิกเอาจดบันทึกไว้ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์เนาะของบรรดาที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจยาวเป็นตะเบิงนะครับเราไปฟังเปิดเผยเรื่องราวนี้นะครับเราไปฟัง พร้อมกันเลยนะครับ
อืม
เป็นภาพที่หายากนะเพราะว่าปกติเขาคือล่ำเรื่องเนาะคนก็สิเริ่มหายไปแต่อันนั้นคือ
แมน แมน และ
เยอะถึงเต้ยลาเลยนะ
ใช่เรื่องได้เวลา
ใช่ไหม นี่ แล้ววันนั้นได้แบบว่ามาแรงมาแรงน้ำใจเยอะไหมครับ
ก็ถามว่าเยอะไหมก็ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ก็ เพิ่งมาใหม่เนาะเออแล้วก็เพิ่งมาใหม่
มาใหม่แต่ว่าได้ใจโซเชียลมาก
ครับผม ครับครับ
<laughs> ก็ได้อยู่ไหมเนาะ
ครับก็มีได้ก็ได้อยู่ครับ
อืม
ได้มากได้น้อยก็ ก็ไม่อะไรมากก็
ก็ต้องขอบ ก็ต้องขอบคุณ
ใช่ขอบคุณเหมือนเดิม
คนที่เพิ่นมาให้เนาะ
ใช่ครับ
ที่เพิ่นเอ็นดูพี่ยาวเนาะแล้วก็ล่าสุดเห็นมีประเด็นโพสต์เฟซบุ๊กหลายๆคนก็สงสัยว่าพี่ยาวเป็นอะไรหรือเปล่าหาใหม่ได้คืออะไรอ่ะพี่ยาวเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ อ๋อหาใหม่ได้คืออะไร
อืมอืม
อ๋อ
อ่าเท้าความเลยกันแหละมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือ ไม่ตอนแรกก็ตังหายเฉยๆครับ
อ่ามันเป็นตังหายอืมอืม
ตังหายเฉยๆก็ไว้เวลาจะขึ้นฉากก็ไว้ปกตินี่แหละครับ
อืมอืม ครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าหายหรอก
ครับผม
พอดีว่าจะให้พี่เขาโอนตังค์ให้
อืมอืม
แต่พอไป
ไปเช็คเงินเบิง
ไปเช็คตังค์อะ
อืมเผอิญว่า
บังเอิญมันหายแต่ก็หายไม่หมด
มันหาย หายไปหมด
หายแต่พวกแบงค์ร้อยอ่ะ
อืม
แบงค์20แบงค์อะไรไม่หายแบงค์ใบ500ก็ไม่หาย
เออ
นั่นแหละก็เอะใจอยู่
เสียใจไหมพี่ยาว
ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจอยู่
ก็เสียใจเนาะเพราะว่าเงินแต่ละบาทก็สิหามาได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อืม พี่เยาแบบคาดเดาได้ไหมว่าน่าจะเป็นใครอะไรเงี้ย
มันก็จับมือใช่ใช่
จับมือใครดมไม่ได้เนาะเพราะว่าหลังเวทีมันก็มีคนพลุกพล่านเนาะ
คนเยอะแยะคนนอกคนใน
อืม
นะ
ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไป
ใช่ฟาดเคราะห์หรือว่าทำบุญ
แล้วก็หาใหม่และได้ข่าวว่าหายในวันนั้น
ใช่
แล้วก็ได้คืนในวันนั้นจริงไหมครับ
ก็วันนั้นหาย ตอน วันนั้นตอนที่ว่าจะ ให้เขาโอนตังค์ให้ใช่ไหม
ครับ
เออบอกว่า พอไปหาตังค์ตังค์ก็หายเออ
เออ
พอขึ้นฉากแรก
ครับ
ขึ้นฉากแรก
อ่าฉากแรก
ได้ทิปขึ้นได้ทิปประมาณ1,000 กว่าบาท
โอ
แล้วขึ้น้อีกต่อไปก็ประมาณ1,000 กว่าบาทเหมือนเดิม
เออก็ถือว่าได้กลับมา
ได้ได้
อืม
ได้กลับมา
อยากจะฝากอะไรถึงแบบ คนที่เพิ่นเอาบ่
อยากจะฝากอะไรที่คนที่เอาไหม
ใช่คนที่เอาไป
ฝากยังไงเนาะ
ก็ประมาณแบบว่า อย่าทำอีกเลย
ใช่ใช่อย่าทำอย่าทำ
เอออย่าทำอีกเลยเนาะถ้าเขาดูอยู่ก็บอกว่าอย่าทำอีกเลยเนาะเพราะว่าเงินแต่ละบาทเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราหากว่าที่ใดเนาะติปหนาเวทีจังสิแหมก็คือแบบ
อย่าทำอีกเลย ใช่ ใช่
อยาวของกันเลย
ใช่
หาเอาเองดีกว่าเนาะ
ถ้าของคุณหายคุณก็อยากคืนให้ด้วยแหละ
ใช่ใจเขาใจเราเนาะก็อยากนั่นแหละอยากสิฝากถึงผู้ใดที่เอาไปเนาะแต่ยิ่งพี่ยาวถือว่าเรากะเป็นคนสู่ชีวิตเนาะคือพี่เขาก็ไม่ได้แบบ
ใช่
perfect เหมือนทุกคน
ครับผม
นั่นแหละอยากให้เข้าใจตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็มาเราพูดถึงในวงบ้าง เนาะกะพี่ยาวก็ถือว่าอยู่มาหลายเดือน